เราถึงทางเข้าที่จอดรถแล้ว นี่ ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ Belle Villa Khao Yai เดี๋ยวเราขอตัวไปเช็คอินก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Welcome drink ตอนนี้เรามาถึงห้องที่ The Belle Villa เขาใหญ่แล้วค่ะ เป็นห้อง Deluxe Room หรืออ่านว่า Deluxe ไม่รู้ Deluxe ใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นมาตรฐานของห้องอยู่แล้วค่ะ เขาจะมี floor plan ให้เนอะว่าเราพักอยู่ห้องไหน ครั้งนี้เราพักอยู่ห้อง 203 ค่ะ อยู่ชั้น 2 นะคะ แล้วก็ทางลงเนี่ยอยู่ตรงบันไดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อกฎระเบียบของที่พักที่ The Belle Villa เขาใหญ่เนาะ คราวนี้เนี่ยก็จะจุดแรกเลยเขาจะให้คีย์การ์ดเรามาแค่1ใบเท่านั้น แล้วคีย์การ์ดเนี้ยต้องมาเสียบตรงนี้นะคะ เพื่อให้ไฟในห้องใช้งานได้นะคะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ เข้ามาถึงปุ๊บตรงอันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำก่อนเลยค่ะ ห้องน้ำของเขาก็จะแยกเป็นสัดส่วนเนาะ มีอ่างล้างหน้า มีอ่างน้ำ แล้วก็มีเป็นแบบยืนฝักบัวด้วย ดีเนาะ แยกโซนกันเลย ใครอยากแช่น้ำก็นอนแช่ไป ใครอยากอาบแบบฝักบัวก็อาบได้ แล้วก็เป็นห้องโสสุขภัณฑ์ ปวดฉี่ปวดอึตรงนี้ค่ะ <laughs> ของที่เขาให้ก็ครบหมดนะคะ ก็มีสบู่เนาะ มีอะไรอ่ะ อันนี้อะไร bath gel อาบน้ำเนาะ ส่วนอันนี้แชมพูสระผมค่ะ แล้วเขาก็จะมีผ้าเช็ดหัวเนาะ น่าจะเป็นผ้าเช็ดมือนะ ไม่น่าผ้าเช็ดหัว อันนี้ผ้าเช็ดตัวให้อยู่นี่ค่ะ ผ้าเช็ดตัว2ผืนเนาะ แต่อันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดหัวค่ะ โอเค ถัดไปตรงนี้ พอเข้ามาจากประตูค่ะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ แต่ ก็จะมีรองเท้าให้2คู่ไว้ใส่ในห้องนะคะ แล้วก็จะมีตู้เซฟ ไว้ให้เก็บของสำคัญ ก็มีไม้แขวนเสื้ออะไรให้เสร็จสรรพเลย
ที่วางกระเป๋า
มีที่วางกระเป๋า ไว้ตรงนี้ ถ้าใครเอากระเป๋าเดินทางมาก็วางตรงนี้นะ
ข้างบน
ข้างบนไว้วางของไง
วางกระเป๋าได้
โอ้เราจะยกเทินไปถึงเหรอ ตัวก็เตี้ยเตี้ยเนี่ยฮะ นี่ที่ชอบที่สุดคือตรงนี้ค่ะ กระจกบานเบ้อเร่อเลย ส่องเห็นหมดทั้งตัว สวยดี ตรงนี้เขาก็จะมีชุดชากาแฟ ก็จะเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ มีแก้วน้ำมีอะไรให้ แล้วก็เครื่องต้มน้ำเนาะ แล้วถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องนอนและ เป็นเตียง ยิ่งกว่า king size ป่ะไอ้เขาไม่ใช่6 ฟุตมันเป็น king size มันเป็นเตียง king size ค่ะใหญ่มาก นิ่มด้วย <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทีวีค่ะ แล้วก็ข้างใต้ทีวี จะเป็นตู้เย็น แล้วก็ที่วางของนะคะ ในตู้เย็นเขาจะมีน้ำให้นะคะ เป็นน้ำเปล่า2 ขวดให้ฟรีเนาะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ ซึ่งใหญ่มาก แล้วก็มีกระจกอีกแล้ว ชอบอะห้องเขามีกระจกแบบบานใหญ่เลย2 บาน แล้วตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่นั่ง ชิบ ชิวๆไว้ให้ดูวิวข้างนอกค่ะ ห้องเราวิวจะเป็นวิวสวนนะคะ นี่ เป็นวิวสวน จะบอกว่าระเบียงห้องใหญ่มากนะ ดูสิ เนี่ย ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ มีโซฟาตรงระเบียงให้อีกนะคะ เป็นวิวสวน แต่ว่า ถ้าถัดออกไปอะค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำของทาง รีสอร์ทนะคะสระว่ายน้ำมีขนาดใหญ่พอสมควร อยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ห้องอยู่ติดกับทางสระว่ายน้ำอะค่ะ แนะนำว่าต้องเป็นโซนทางด้านขวามือขึ้นไป ซึ่งถ้าดูจากแผนผังเนี่ยสระว่ายน้ำน่าจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้จากที่ระเบียงห้องเนี่ยเราเห็นวิวสวนตรงนี้สระว่ายน้ำอยู่บริเวณนี้ค่ะ ควรจะอยู่ห้องประมาณนี้ค่ะ จะได้ลงสระง่ายหน่อย เพราะตรงนี้มันจะเป็นบันไดนะคะ เนี่ยห้อง 208 209 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะโอเคนะ ถ้าใครที่แบบอยากมี activity ดำผุดดำว่ายว่ายน้ำอ่ะ อยู่ใกล้ๆสระก็ต้องเป็นตรงนั้นนะคะ ก็โอเคค่ะ จบการรีวิวห้องที่ The Belle Villa เขาใหญ่นะคะ ห้อง Deluxe Room ในห้องอะค่ะ ที่เราได้เนี่ยที่นี่เขาก็จะมี service ตรงที่เป็น Wi-Fi ให้นะคะ เขาก็จะให้มาในซอง Wi-Fi กับ Password นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาให้ติดต่อ Reception ได้ตามเบอร์นี้เลยค่ะ แล้วก็ คูปองอาหารเช้า สำหรับสองท่าน ตอนเช้าเขาเริ่ม ห้องอาหารเริ่มกี่โมงนะ6:30ป่ะ6:30ถึง10 โมงเช้าประมาณนั้นนะคะ ก็คือสามารถเอาคูปองเนี้ยค่ะ ไปที่ห้องอาหารด้านล่างได้เลย โอเค จบการรีวิวห้องพักที่เดอะเบลวิลล่าเขาใหญ่แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้2จิ๋วทราเวลด้วยนะ บ๊ายบาย